บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮามินิมาร์ทตอนขอแต่งงาน
นี่จะบอกว่านี่นะ
อะไร
เพิ่งไปโหลดโปรแกรมคาราโอเกะมา
จริงไหมเนี่ย
จริงๆมีทุกเพลง
เออไม่มีลูกค้าเดี๋ยว
ยังไม่มีลูกค้าร้องเพลงเล่นกันแม่
เอาเอาเพลงดังๆเลยเพลงตอนนี้กำลังดัง search ปุ๊บมีเลยอะ
เพลงอะไรอ่ะ
สระแอวอแหวนแค่นั้นแหละขึ้นเลยแว้นฟอหล่อเฟี้ยว
สระเอวอแหวนแวนฟอร์
น่ะไป น่ะ
enter
นี่
กาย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 
มึงโหลดมาจริงไหมเนี่ยเพลงเนี่ย ฮะมึงโหลดมาจริงไหมเนี่ยไอ้บ้ามันจะไปขึ้นเพลงอื่นได้ไงเล่า
แวนฟอร์ร้องไงวะ
ฮะ
ร้องไงอ่ะ
เข้า YouTube ก็ได้เข้า YouTube เนี่ยตลกตลกเพิ่งแต่งงานใหม่เลยบอลเชิญยิ้มอ่ะเข้าไปดู
YouTube เอ๊ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมเล่นอย่างนี้
ก็ดูข้อมูลดูหาดูเรื่องดาราอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจอแตก
กูไป
ไปแต่งเงี้ยเดี๋ยวดี
โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะดูสิการแต่งตัวไปทำขวัญหน้าที่ไหนนะคะ
โอ้ เนมนังอะ งางงง อะไรเนี่ยอะไร ฮะเล่นอะไรกัน
หยอกเล่นแหมแต่งตัวอย่างนี้จะทำขวัญนาคได้ไงใส่ชุดขาวขับฟันด้วยอ่ะ
เออนี่
อุ้ยเรียบทองมาเลย
เอออ๋อฟันฉันเป็นอย่างนี้เองจ้าแล้วมีปัญหาอะไรไหมจ๊ะฮะไม่มีจะได้ไล่เอาให้หมดเลย
ล้อเล่นล้อเล่นโอ้หัวหน้า
อยากเล่นอ่ะ
เออ
เออ
เอ
หยุดตอแหลได้แล้วนะ
โอ้โหวันนี้พี่แต่งตัวเท่มากเลยเนี่ย
มันก็มีอะไรเซอร์ไพรส์หน่อย
มันเซอร์ไพรส์อะไรอยู่มาแต่งตัวชุดขาว
เออ
ฉันกำลังจะมาขอผู้หญิงแต่งงาน
เฮ้ย
จะไปขอผู้หญิงแต่งงาน
ใช่
ถึงว่าเราแต่งตัวสลอดเอาแล้วรู้จักกันมานานยังไม่เคยเห็นเลยหน้าผู้หญิงอ่ะ
ฉันรู้จักกันในเฟซ
เออ ฮะ เฟซบุ๊ก
เฟซมาร์ก จะไปซื้อกระทิงแดงไง
เฟซมาเนี่ยมันร้านค้า เอาดีๆเอาดีๆเอาลากไปตลกตลอดเลยเนี่ย
เฮีย บ้าจังเลย
เออ
รู้จักที่ไหน
อ๋อในเฟซ
เฟซบุ๊ก
อ่ะ
เฮียเล่นเฟซบุ๊กเป็นเหรอ
เล่นง่ายๆก็เขียนจดหมายลงไปแล้วก็ติดส
เล่นยังไง
อืม
แตมป์ติดบนเฟซบุ๊กแล้วเฟซบุ๊กเลยไปใส่ในตู้ทิ้งจดหมายจบแล้ว
โอ้โหเฮียรู้ไม่จริง
ทำไม
อันนั้นไม่ได้ในเฟซบุ๊ก
เขาเรียกอะไร
อีเมล
อ๋ออีเมล
เฮ้ย
มึงสองคนน่ะโง่ทั้งคู่เลยจริงๆ โอ้โห
เฮ้ย
ฉันเตรียมทำมาลงมาขอมั่น
โอ้โหแหวนเหรอ
แหวน
โอ้โห
ทำมาลงด้วยโอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
นี่
ระหว่างฟันกับแหวนไหนเงากว่า
เออ เข้าใจเปรียบเทียบนะ
โอ้โหนี่ลงทุนซื้อแหวนมาเลยเนี่ย
ก็ธรรมดานั่นแหละเนี่ยนัดเจอที่นี่
เอา แล้วหัวหน้ายังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยเจอใน Facebook นี่ตัดสินใจได้แล้วเหรอว่าเขาเป็นตัวจริง
เอาตัวจริงนะคนเราหน้าตามันก็ต้องเหมือนกันธรรมดานี่แหละ
นัดเจอกันที่นี่แล้วจะรู้ได้ไงว่าใครคนไหนฮะ
ที่นี่ อ๋อเขาจะแต่งตัวมาเป็นสัญลักษณ์เลย
สัญลักษณ์
ใส่กางเกงสีดำมีลายลาย แล้วเสื้อเขาจะมีกากเพชรสีดำและที่สังเกตนะเขาจะหิ้วตะกร้าผ้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่ทำเหมือนในละครซิทคอมมาเขาจะมีกุหลาบเหน็บไว้ในเสื้อ
โอ้ยนั่นเกลอแล้วเล่นกันจนเละเทะหมดแล้วเราต้องไม่เหมือนใครต้องหิ้วตะกร้า
เดี๋ยวพี่ไปแอบเลย
ฉันจะไปแอบตรงนี้นะ
เดี๋ยวผมแอบถามข้อมูลให้ เขาชื่ออะไรเขาชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาชื่ออะไรอ่ะ
เขาชื่อรถเมย์ฟรีตลอดสาย
เขาคนจังหวัดอะไร
เอ่อคนสุสุราษฎร์
คนสุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
ใช่
อ๋อเหรอ
เออใช่ซะแล้ว
สุราษฎร์นะ
สุราษฎร์
โอเคไปแอบเลยเดี๋ยวผมทำเซอร์ไพรส์ให้
เออ เออ โอเคแจ๋ว
แล้วพอผมพรามพี่เปิดตัวเลยนะ
อ๋อรอแฟมเลยใช่ไหม
เออแล้วลองลองลองพราม
แฟม สวัสดีครับ
เนี่ยดีมาก
เฮ้ยแล้ว
ปะ ปะถึงพาม
สวัสดีครับ
นี่ ปะปะปรึงปึงพาม
สวัสดีครับ
ปึงปะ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 
เดี๋ยวกูไปรอดูก่อนนะ
ใส่เสื้อกากเพชร
เออ
กางเกงดำมีลาย
มีลาย
ฮีตะกร้าผ้า
เออ
ชิรเม
เออ
คนสุราษฎร์
กูรำคาญทางมากเลยจริงๆคุยธรรมดาก็ได้
เอ้ามือแบกแบกค่ะ
อ๋อมือแบแบตอเลสทุกลาย
แต่ใช่ติดฟุตบอล จะจิแก๊ส
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปถามดีกว่า
เฮ้ย เราไปถามสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนสุราษฎร์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ รู้ได้ไงคะเนี่ย
เป็นคนสุราษฎร์เหรอครับสักครู่นะครับเป็นคนสุราษฎร์
ค่ะ
เป็นคนสุราษฎร์ผิวพรรณแบบนี้สุราษฎร์แท้ๆไม่มีจังหวัดอื่นปน
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ
ใช่อ่ะใช่อ่ะ
แล้ว ชื่อชื่ออะไรครับ
รถเมย์ค่ะค่ะชื่อรถเมย์
รถเมล์ อย่างที่เขาบอก
แม่
เออคือตอนนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกคุณว่า
ว่า
เรามีเซอร์ไพรส์กับคุณครับ
ว้าว มาซื้อที่ซักผ้ามีเซอร์ไพรส์
ถ้าพร้อมแล้ว
โอ้โห
พาม
โอ้โห
ปิติพามพามปีพามพามทุดำทำพามพาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอากลับแล้วนะคะโทษที แป๊บเดียว
ตรุบ ปีพาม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 ป้าป้าพามไปเออพาม้
เอ ย
เอ้ย พามพาม
ถามสักที
พาม พามพามพาม
ถามโอ้ย
พาม และนี่คือเซอร์ไพรส์ของคุณรถเมย์ครับพาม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 ไปพามพามพามไปพาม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 ไปไปไอ้
ทำไอ้นักหนาแล้วกูจะพูดแล้ว
เอาซะพี่สางดอกสะเดาโมโห
ห้ามอยู่ได้คนกำลังเซอร์ไพรส์
อุ้ยใส่หัวมอนด้วย
หัวขวาน สวัสดีครับ
ค่ะ
ผม
โอ้ย
อาคม ดมทุกที่
โทษนะคะ คุณลุงเป็นใครอะคะ
ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณ
เอาอีกแล้ว
อะไรคะ
เอ้ย
โอ้โหโทษนะครับโทษนะครับ
อะไรอ่ะ
เออ
นี่จะให้กล่องแต่งงานเขาเหรอนี่
แล้ว
ให้แหวนใช่ไหม
เออคนบ้าให้กล่อง
อือหืออือหือ
เฮ้ย
อือหือ
เอาแล้ว
เฮ้ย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 
ผมขอมั่นคุณ
เฮ้ย
เว้ย
นี่เดี๋ยวก่อน ฉันไม่เคยรู้จักคุณอาดมอะไรนะคะ
อาคม
อาคมดมทุกที่ฉันไม่เคยคุยด้วย
เอาถ้าเราคุยกันแล้วตกลงว่าเราเจออ่ะ
ชื่อรถเมย์ใช่เลย โอ้ยนี่พี่ตั๊ก
นี่
นี่เขา
Hey man,
อยู่ดีๆเขาก็มาขอ เราแต่งงาน
you stop it, you stop it man.
บอกเลยบอกเลย
นะฮะพระใช้
You put the gun down, okay?
โอนาเวส
What happened?
เด
เขาขอเราแต่งงาน
lady lady ชัน lady ชัน
ผู้ชายคนนี้
no have
เขา
ขอรถเมล์แต่งงาน
ถูกต้อง
ไอ้พระชัย
ฝรั่งบ้าเลยมีผัดฉ่าด้วย
Hey, what's going on, man?
Yes ลุยลุยลุย
I want to tell you one thing, she's my lady. ผู้หญิงคนนี้นั่นเป็นของของฉันไม่ใช่ของของนาย แล้วนายอยู่ดีๆนายมันเป็นใครถึงได้มาแย่งหัวใจของฉันไปอ่ะนายลองพูดหน่อยสิฮะ
อะไรอ่ะ
You don't take care her. You break my heart. You stop it, man.
เหรอ
เหรออะไรอ่ะฮะ
โอ้โหต่อยผมร่วง
นี่ร้องจนแสบคอแล้วเนี่ย
คืออย่างนี้
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะอะไรกันเนี่ยฮะ
เฮ้ย คุณคุณคุณเขา
มันแฟนของผมเอ้ย
ค่ะค่ะใช่
มันแฟนของคุณได้ไงเขาเจอกันใน เฟซบุ๊ก
ไม่ไม่อย่างนี้อย่างนี้ คือฉันน่ะชื่อรถเมเทกระจาด นึกออกไหมคะ
อ้าวแต่ผมจำได้นะครับผม
ไม่ใช่ค่ะรถเมเทกระจาดไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะพี่
แล้ว แล้ว
แล้วอาดอกดินไปเจอที่ไหนมา
ตั๊กค่ะไป ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะพี่ตั๊ก
ไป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 
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เจอในไก่นา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สรุปคือ ผมมาแค่นี้
แค่นี้สิ
ไม่แค่นี้ก็เยอะแล้ว
ตัวท้ายไม่ปกติผมออกตัวท้ายไงให้พี่ออกบ้าง
เออเออ
มาแค่ร้องเพลงแรป
ใช่
ใช่
กับนักคอม
เออ
ใช่
แต่ก็คือหมดแล้ว
หมดแล้ว
เออทาง
ใช่ค่ะ
ทางผู้ใหญ่บอกมาเดี๋ยวพี่เฝือ
ตับของพี่หลายตับเลยนะ
มีตับหลายตับ
เออ
อ่า
โอ้ย
เหล็กต้องตีตอน
ร้อน
พวกเราต้องสู้นะ อาจารย์จะได้ กูไม่เล่นแล้วดีกว่า รถไป
ไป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 เดี๋ยวช้ำเดี๋ยวช้ำไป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 
ออกไปก่อนไป ไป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 
ไปทำคิ้วลอกที่อื่นนู่น เอายังไงอะอะดอกดิน
เอา อาดอกดิน แล้วเป็นไปได้ไงเนี่ย
เป็นไปได้ไง
เออ โทษนะฮะมาซื้อของนะครับ
วันนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเขาเขานัดดิฉัน <laughs> เขาจะขอดิฉันแต่งงานนะคะ
เออ อ๋อเจอกันในไหนครับ
เจอกันใน Facebook ค่ะ
เออแล้วเออคุณชื่ออะไรฮะ
เออดิฉันชื่อรถเมย์ฟรีตลอดสายค่ะ
เฮ้ย แล้วแล้วเออคุณเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
อะไรคะ เออดิฉันเป็นคนสุราษฎร์สุราษฎร์ เฮ้ย
ใช่
คุณแน่ๆเลยอ่ะคุณใช่ไหมอาคม ดมทุกที่
อ๋อไม่ใช่
ฮะ
ผมชื่อลาตองอยู่อินทปัต
เดี๋ยวสิ เราเจอกันใน เฟซบุ๊ก จำไม่ได้เหรอ
ฉันเล่นไม่เป็นจ้ะฉันเล่นแต่ทรโขง
ทำไมตอนใน เฟซบุ๊ก เธอบอกฉันสวยฉันดูดี
ใช่
ทำไมล่ะพอเจอตัวจริงแล้วเธอจะปฏิเสธฉันทำไมฉันไม่สวยเหรอ
เออเก็บความสวยคงที่เอาไว้เถอะอย่ายุ่งกับฉันเลยนะ ฉันต้องบวชให้พ่อก่อน
บวชหน้าไฟเลยดิ